อาจารย์ครับ อันนี้คือว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำบุญเอ่อลูกนิมิตรูปรูปห้าพันอันนี้คือแม่ยายที่โก้เสร็จกินสักอะไรน้ำนั่น ใช่ครับ ครับอยู่ที่นู่นยังไม่ได้เขียนเลยครับเพิ่งจะมา ครับผมเดี๋ยวต้องมานั่ง
ที่ไม่มี
มันมันมันไม่มี
อ่าท่านผู้ชมนะยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับอาที่ที่นี่ นะรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ให้ฟังบอกให้ฟัง นะครับเดี๋ยว เอ่อท่านเจ้าวาดวัดต่างๆเนี่ยรวมทั้งวัดพระรามหลวงด้วยวัดบัวขวัญ นะครับเจ้าหน้าจังหวัดท่านก็เดินทางมาที่นี่ท่านผู้ชมนะครับ ที่วัดโปรดเกตนะครับตอนนี้เดี๋ยวมีพิธีต่างๆเดี๋ยวท่านผู้ชมชมไปพร้อมผมเลย นะผมไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมนะผู้ชมนะกำลังเตรียมสถานที่ต่างๆนะครับ อาสนะต่างๆอันนี้ท่านเจ้าวาดนะเจ้าเจ้าวาดที่อยู่วัดโปรดเกตเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะ ทักทายนะผู้ชมนะถือโอกาสทักทายนะครับใครที่เข้ามาใหม่ รู้จักกันไม่รู้จักกันก็ตามนะก็ถือว่าเราทักทายในสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะครับเห็นบรรยากาศที่อยู่ที่วัด นะครับเดี๋ยวพาผู้ชมชมกัน นะกับที่วัดที่นี่นะผู้ชมนะนะครับเดี๋ยวเขากำลังเตรียมพิธีทั้งหมดเลยนะครับเป็นพิธีเปิดงานนะครับ เปิดงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดโปรดเกศนะผู้ชมนะ ใครที่อยู่นะใครที่เข้ามาก็ดีที่ยังไม่ได้เข้ามานะวันนี้ถือโอกาสพาผู้ชมมาทำบุญ นะครับ ทักทายนะทักทายทุกคนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาชมงานปิดทอง นะที่วัดโปรดเกศนะครับ นะตอนนี้กำลังทำเรากำลังเตรียมทุกระบบเลยท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูดูพร้อมกัน นะครับ ใครที่เข้ามานะก็เก็บเหรียญได้นะกับ ถุงม่วงท่านผู้ชมนะ เราสะดวกเราก็เก็บ ไม่สะดวกก็ยังไม่ต้องเก็บ ก็มีเยอะแล้วอ่ะมีเยอะแล้วไม่ต้องเก็บนะครับ ตอนนี้เขารอนะอีกไม่ไม่กี่โมงผู้ชมเหลืออีกสิบห้านาทีนะถ่าย นะใคร สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ที่งานนะครับ เดี๋ยวบิวงานเขาสักนิดหนึ่ง นะครับบิวงานเขาสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศที่ผมรายงานให้ผู้ชมได้ฟังทักทายครับทักทาย นะทักทาย นะมีโอกาสทักทายเราทักทายกันท่านผู้ชมเราพบกัน นะครับ
วันมาเดือดใช่ไหม วันเดือด
นี่นะมีพระ ต่างๆก็เดินมา เขาเรียกว่าเอ่อเกจิทางสายนนท์เนี่ยท่านนิมนต์มาหมดเลยนะนะครับสายนนทบุรี ท่านนิมนต์มา ทักทายนะขอบคุณนะขอบคุณ อาจารย์มิ้นแชร์นะขอบคุณ อาจารย์มิ้นแชร์ได้ท่านผู้ชม ทักทายทุกคนนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้อยู่กับผมตรงนี้เลยนะครับยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ตรงนี้อยู่ นะ เข้ามาใหม่ก็ถือโอกาสทักทายถ้าใครยังไม่ได้เข้ามา งานก็เริ่มแล้วนะปิดทองฝังรูปนิมิตนะครับ ที่วัดโปรดเกตท่านผู้ชมนะครับ เริ่มคืนนี้เลยนะคะคืนนี้ถึงวันที่ยี่สิบ นะครับมีพอศพมีทุกคืน นะครับ มีร้านอาหารมี นะช้อนปลา มีอะไรต่ออะไรแล้วแต่มาดูเอาเองผู้ชมก็งานวัดดีๆนี่แหละ นะครับเหมือนเราไปงานวัดต่างๆเนี่ยเขาก็มีนี่ก็มีผู้ชมมีดนตรีมี หมอลำไม่มีนะหมอลำไม่มี วันนี้เป็นภาคกลางผู้ชมเป็นภาคกลางบางทีเห็นผมไปไลฟ์หมอลำถ้าหมอลำต้องรอนะหลังยี่สิบไปแล้วผมจะไปขึ้นทางภาคอีสาน นะหลังยี่สิบจะไปภาคอีสานจะไปดูหมอลำกันต่อนะตอนนี้ยังยังอยู่ในภาคกลางอยู่นะครับ ภาคกลางก็จะมีลิเกมีดนตรีมีลำวง แล้วแต่ชอบใครชอบลำวงก็มาลำวงใครชอบดนตรีมีออสโฟเอสด้วย นะพี่ออสโฟเอสที่จะมาวัดโปรดเกตเนี่ยท่านผู้ชม ทักทายนะผู้ชมทักทายทุกคนนะครับ นะ
กล่องในห้องอะมาไว้ ประมาณสักยี่สิบ กล่องอ่าใช่
ทักทายนะครับ
เดี๋ยวไปเรียกจะจะที่จะจะ เลี้ยวเลี้ยวไปด้วยนะ
ค่าไตด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เชิญเชิญ
ค่ะ
เอาเลยเอาเลย ยกยก
ยัง ฉันแก่ครับ ครับ ครับขึ้นเลย
ผ้าไตด้วยนะคะ
ขึ้นที่สอง ขึ้นที่
ถ่ายนะผู้ชมนะ ตอนนี้กำลังใกล้ถึงพิธีละนะผู้ชมนะเดี๋ยวเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ
ว่าก่อนนะว่าก่อนนะ ยังทำทางเยอะนะ และของผัก
ฮะ ดูแลแม่ยายพี่ติโก้ด้วยนะ
ไม่ว่างไม่มีคิว
เดี๋ยวหนูไปดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหนูค่อยมาดูแลแม่จะนั่งอยู่นี่ก่อน
สักครู่นะผู้ชมนะเดี๋ยวจะได้ชมภาพการ นะครับสวดมนต์เจริญพุทธมนต์แล้วก็สวดมนต์แล้วก็พิธีเปิดงานวันแรกนะวันนี้วันแรกถึงวันที่ยี่สิบนะปิดทองฝังลูกนิมิตในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ตอนนี้ก็วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยเป็นเทศกาลตรุษจีนท่านผู้ชม นะครับใครจะไปไหว้พระปิดทองที่ไหนตามใครว่างก็ไปที่จักรเลยที่กดเปิดแล้วนะ ที่กดเปิดแล้วเดี๋ยวนี้ปิดปิดวันที่สิบเก้ามีนาครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะแวะไปอยู่ ตอนนี้ยังไม่ว่างเลย นะพอดีเพื่อนที่ที่อยู่ที่ที่จักรโทรหาอยู่แต่ว่ายังไม่ว่างเลย นะ ทักทายผู้ชมนะทักทายนะครับ
ที่เจริญพุทธมนต์ในวันนี้ที่ทางวัดได้ดีกา อาราธนามานะครับด้วยกัน สิบ